สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเอ๋ปลาโอหมักซอสนะคะ พิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะคะ ว่าปลาโอของพี่เขานะคะ มีราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะเป็นบริการทอดฟรีนะคะ ท่านผู้ชม
จ๋าแวะก่อนนะคะ 25และ30เลยจ้ะวันนี้เบลเลอร์เลย
อันนี้คือ ตัวละเหรอพี่
ตัวละจ้ะ
โอเคค่ะ อันนี้ตัวละ35นะคะท่านผู้ชมนะ
เอา25จ้ะลดจ้ะอันนู้นเอา 30
ก็มี 30 บาทนะคะ
ใช่พี่ลดตัวละ5จ้ะราคาส่ง
อ๋อ มีบริการทอดนะคะ
อร่อยมากและมันจ้ะ ไหนจ๊ะ สองตัว ได้จ้ะเดือดๆเลยนะ
มีบริการทอดให้นะคะ
หั่นไหมจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะพี่ ค่ะ
ค่ะ
พี่เปิดร้านกี่โมงคะ
บ่ายโมงถึงบ่ายสองจ้ะที่มาตั้งบ่ายโมงกว่า
บ่ายโมง ก็พร้อมขายประมาณบ่ายสองเนาะ
ใช่
เดี๋ยวถึงกี่ทุ่มพี่
2 ทุ่มบางทีทุ่มกว่าพี่ก็หมดแล้วจ้ะ
โอ้ทุ่มกว่าก็หมดแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาไวๆนะคะ เดี๋ยวอดนะคะ มานี่วันอะไรบ้างพี่
มีวันจันทร์กับพฤหัสจ้ะ
อ๋อ มานี่2 วันเลยเนาะอ๋อ
ใช่จ้ะ
มา2 วันเลยนะคะ แล้วนอกเหนือจากที่นี่ไปที่ไหนอีกพี่
ที่ขาย ที่บางปะหันทุกวันจ้ะขาย3
หน้าร้านเหรอ
วัน
อ๋อขายแค่3 วัน
จ้ะแล้วก็ทำส่งออนไลน์
ทำส่งออนไลน์ อ๋อ โอเค ออนไลน์นี่คือแค่ที่นี่ ไม่รับนอกจังหวัด
ก็แล้วแต่มีเพจอะจ้ะ
อ๋อ โอเค
จ้า เต็งจ๋าพี่เอา30อันนี้25เอากี่ตัวจ๋าอันนี้ 25อันนี้ 30
30 30 35นะคะท่านผู้ชมนะคะ
4 5 ตัว โอเค หั่นหมดเลยนะ จ๋าทอดแล้ว25กับ30เลยนะจ๊ะ ทอดให้ด้วยลดให้ด้วยนะน้ำมันพี่เปลี่ยนตลอดนะจ๊ะ
เป็นปลาโอนะคะท่านผู้ชมนะคะ หมักซอสนะคะ เป็นสูตรทางร้านนะคะ
แป๊บนะตัวเอง เป็นเท่าไหร่พี่ ของหนูเป็น125 บาท ที่ลดตัวละ5นะจ๊ะ อันนี้4ตัว รวมไปไหมหรือแยก
แยกเอ้ยแต่รวมแล้วได้พี่ไปแยกที่ร้านเหรอ
โอเค เดี๋ยวพี่แยกตัวหนึ่งไปให้แล้วกันนะ มันจะได้ไม่งง เรียบร้อย ขอบใจมากจ้ะ25จ้ะเตงจ๋าหนู30
25 2 ตัวค่ะ
หั่นไหมคะ
ส่วนมากลูกค้าจะเอาทอดแล้วนะคะท่านผู้ชม
ของหนูเอาไซส์ไหนจ๊ะ ได้หั่นไหมคะ
ทอดแล้วก็
พี่จ๋าของพี่50 บาทจ้ะ
แต่ทอดก็ 30 นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวทอน50 นะจ๊ะ
ขายเป็นตัวนะคะ
ขอบคุณจ้ะ เต็งจ๋าของเต็งเอาเป็นไซส์ไหนจ๊ะ เอากี่ตัวจ๊ะ2เนาะหั่นเลยไหม อันนี้25พี่อันนี้30จ้ะ อันนี้ใหญ่กว่ามันเหมือนกันเลย
ตัวใหญ่ ใหญ่มาก
แค่ไซส์มันใหญ่เท่านั้นแหละจ้ะ ทอดใหม่ๆเหมือนกันทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
พิกัดร้านจะอยู่ท้ายๆหน่อยนะคะท่านผู้ชมนะคะจะอยู่
ของเต้ง 60 บาทจ้ะ
ก่อนถึงเจ้าท่านะคะ
ขอบคุณมากค่ะ25กับ30จ้ะ กี่ตัวจ๊ะ หั่นไหมจ๊ะพี่จ๋า
นี่ค่ะมาใหม่ๆนะคะ ร้อนๆนะคะ
ยังไม่ตาย
ผมไม่ตายนะ ขายปลามากี่ปีแล้วพี่
นานแล้วจ้า
ถึง10ไหม10 กว่าปีโอ้10 กว่าปีนะคะท่านผู้ชมนะคะ รับประกันนะคะความอร่อยนะคะ
50 จ้า ขอบคุณนะคะได้จ้า
ลูกค้าประจำเยอะมากค่ะ
พี่จ๋าหั่นเลยนะ
หั่นเลยไม่เอาหัวไม่เอาหาง
ไม่หัว25จ้าเต็งจ๋าริมนู้น30นะจ๊ะ ขอลดให้เหมือนเดิม เรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวทอนค่ะ ทอดแล้ว25ค่ะไม่ทอดก็25เลยลดเลย ริมนู้น30นะจ๊ะ ราคาส่งเลยจ้ะ เรียบร้อย50จ้ะเต็งจ๋า ขอบคุณมากนะคะ พี่จ๋าแบบไหนดีจ๊ะ เอาสองตัวเหรอ เอาดิ พี่จ๋าอันนี้เขาไซส์นี้แหละแต่เขานั่งใช่จ้ะ ไม่มีวันนี้ จ้ะอันนี้25จ้ะพี่วันนี้สวยตัวใหญ่ ได้ เลือกให้นะ
มีลดด้วยเหรอพี่25 โอ้ <chuckles> มีลดให้อีกนะคะ
ลดจ้ะใช่พี่ลดตัวละ5 หนู
อืม
ขาย ตัวเดียวก็ลด
ค่ะ
ขายราคาส่งจ้ะ
ค่ะ ราคาส่งนะคะท่านผู้ชม
พี่จ๋า4ตัว100เดียวขอบคุณนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูพ่อค้าทอดนะคะ น้ำมันใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะ ไม่ดราม่าเนาะ <chuckles> เพราะว่าทอดปลามันดำอยู่แล้วใช่ไหมพี่
มันเป็นปลาหมักซอสนะครับผม
ใช่ค่ะเป็นปลาหมักซอสนะคะท่านผู้ชมนะคะ
พี่จ๋า25 ใหญ่ 30
รับประกันนะคะ เนี่ยค่ะสีน้ำมันนะคะ ค่ะ
เราก็ถ่ายนะเพราะถ้าจะเข้ม
30 จ้ะตัวจ๊ะ
น้ำมันมันเข้มเราก็ถ่าย
อืม
จะ
ตัวนะพี่นะใส่ไป
ทิ้งเลยนะแล้วก็
ค่ะ
เลยเนาะ
ทิ้งไปเลย
ค่ะ
พี่จ๋า 25 จ้ะพี่แม่ค้า
ไปขายเป็นน้ำมันเก่าได้
ค่ะ
นี้ 30นะจ๊ะ
ตอนนี้น้ำมันเก่าก็ราคาแพงเนาะปี๊บหนึ่งก็400-500แล้ว
ขายต่อได้เหรอพี่โอ้ขายต่อได้
ถ้าขายได้ครับน้ำมันเก่าก็ขายได้
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เลยมันก็ช่วยลดต้นทุน
ค่ะค่ะ
ครับเราก็เอาน้ำมันใหม่ๆมาให้ลูกค้า
ค่ะ อันนี้รอนานไหมล่ะพี่
ก็นานพอสมควรครับ
5 นาที
ประมาณ5 นาที10
ค่ะ
นาทีฮะ
ค่ะเพื่อความกรอบเนาะ
พี่จ๋าแยกถุงหิ้วไหมจ๊ะ
วันนี้เอามากี่โลนะพี่
วันนี้150 โล
โอ้150 โลนะคะท่านผู้ชมนะ ขายดีมากนะคะ พี่เขามีจัดส่งด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะเบอร์โทร097นะคะ215ค่ะ8969นะคะแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งก็คือ092นะคะ268 6994นะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะใครสนใจนะคะ โทรติดต่อสอบถามพี่เขาได้เลยนะ นี่นะคะเป็นการหมักซอสนะคะท่านผู้ชมนะคะโดยเฉพาะของร้านนะคะสูตรเฉพาะร้านนะคะ ปลาโอทอดเลยค่ะ
หมูพี่แยกให้แล้วนะคะ
วันพฤหัสที่อยู่ตรง ต้นโพครับ
อ๋อวันพฤหัสอยู่ใต้ต้นโพนะคะท่านผู้ชมอยู่ซอยแรกเลยนะ
ซอยแรกครับ
ค่ะแต่วันจันทร์พี่เขาจะอยู่เนี่ยค่ะช่วง เดินตรงมาหน่อยหนึ่งนะคะเลย2ซอยมาหน่อยหนึ่งนะนี่นะคะ
25เลยลดเลย ตัวก็ลดจ้ะ ขายราคาส่งลดเนาะ ไข่อร่อยมาก จ๋า100 เดียวจ้ะ ทอน400นี่25ใหญ่30จ้ะที่ลดตัวละ5 บาทราคาส่งนะจ๊ะ ได้4 ตัว ได้จ้ะ2 ชุดนะ
มาแล้วนะคะร้อนๆนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ถึงนะคะ5 นาทีแป๊บเดียว 2-3 นาที
ครับ
เหลืองมากเลยนะ
เดี๋ยวสีพอเย็นแล้วสีก็จะเข้มขึ้นอีกนิดนึงฮะเหมือนอย่างกระเทียมเนี้ยเราทอดพอเหลืองเนาะพอความเย็นเริ่มเย็นปุ๊บมันก็สีก็จะเข้มพอดี
ของหมู 200 ขอบคุณมากนะคะ
แต่ถ้าแบบว่าทอดลูกค้าเอาไปทอดเอง
ค่ะ
แบบ เอาแบบมันสุกเกินไปอย่างเงี้ยครับผมพอทิ้งไว้สักพักมันจะขึ้นเข้มเหมือนจะดูดำไป
อ๋อค่ะ
ครับผม
อืม
แต่ลูกค้าประจำส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วฮะ
25 เลย
ค่ะค่ะ
ที่ร้านเนี้ยเพราะว่ามันเป็นปลาหมักซอสอยู่แล้วครับ
ค่ะ
พอลงไปเนี่ยน้ำมันมันก็จะออกเข้มเลยทีเดียวฮะประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะทราบดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ฝากร้านปลาโอด้วยนะจ๊ะของเอ๋จ้ะ
เปิดร้านบ่าย 2นะคะถึงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ
ใช่จ้ะ ท่าเรือ ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ค่ะที่ พิกัดท่าเรือเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะ